อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับชาว biker ทุกคนนะครับและเพื่อนๆคนรัก MotoGP ทุกท่านด้วยนะฮะเจอกันกับผมในช่วงเช้าแบบนี้ในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับจะนำเรื่องราวของ World Superbike เมื่อวานนี้มาเล่านะครับก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับ World Superbike สนามที่ สาม เป็นการแข่งขันในเนเธอร์แลนด์นะครับสนามแอสเซนใน race ที่ หนึ่ง ในเมื่อวานนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้ยังคงจะเหลือการแข่งขันอยู่ สอง race ก็คือ Super Pole Race จะมาในเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับหรือว่า สี่โมงเย็นแล้วก็ race ที่ สอง ก็จะมาในเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับสามารถไปรับชมได้ทางสโปทีวีหนึ่งกันนะครับทุกคนเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่โอ้โหน่าบอกเลยว่าเป็นอะไรที่พลิกล็อกนะครับเกมพลิกนะเมื่อผู้ชนะการแข่งขันนั้นเป็นมวยแทนนะครับเป็นเด็กใหม่ที่ทางทีมก็คือทีม Barni Racing นะครับเป็นทีมอิสระที่ใช้เครื่องยนต์ใช้รถแข่งของดูคาติเนี่ยก็คือเขาเป็นมวยแทนดานิโลเปตุชีทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่าเปตุชีนั้นก็ไปซ้อมโมโตครอสนะครับในก่อนหน้านี้แล้วก็ไปพลาดล้มมานะฮะทำให้บาดเจ็บที่ฟันที่กรามโอ้หลายจุดนะฮะต้องพักยาวกันเลยทีเดียวทีมก็เลยไปเอานักแข่งวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับนักแข่งชาวอิตาลีนะนั่นก็คือนิโคลัส สปิโนลีนะฮะเขาคนนี้เขาก็เคยคว้า คว้าแชมป์ในอิตาเลียนซูเปอร์สปอร์ตให้กับทีมนะครับก็เลยได้รับความไว้วางใจนะฮะดึงมาเป็นมวยแทน แต่ด้วยความที่เมื่อวานนี้ทำไมเด็กใหม่ถึงชนะได้ถ้าบอกตามตรงเลยนะผมเองก็ไม่มั่นใจนะครับเพื่อนๆครับว่า World Superbike เนี่ยนักแข่งจากทีมอิสระหรือว่าทีมรองเนี่ยมีการชนะกันเนี่ยเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดนะฮะเมื่อไหร่กันแน่ใครทราบก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับคือมันมีต้นสายปลายเหตุอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยฝีมือเยี่ยมยอดมากๆหรือว่าอะไรยังไงนะครับขึ้นมาครั้งแรกนะถึงชนะได้คือต้องย้อนไปนะครับในก่อนก่อนหน้านั้นนะครับมันก็จะมีฝนตกลงมาช่วงประมาณ เอฟ พี สาม ช่วงประมาณการ qualify นะครับประมาณสัก สิบหกนาฬิกานะครับของเมื่อวานนี้เนี่ยฝนก็จะตกมาพอตกมาเสร็จปุ๊บก็เป็นไปด้วยความทุลักทุเลนะครับในการ qualify นะฮะแล้วก็กลายเป็นโจนาธานเรย์นะครับที่คว้า pole ได้ก็คือเป็นการคว้า pole ครั้งแรกในสีเสื้อยามาฮ่าของเจ้าตัวนั่นเองล่ะแต่ทีนี้เราก็ลุ้นไงฮะว่าจากนั้นไปประมาณสามชั่วโมงเนี่ยฝนมันจะตกลงมาเพิ่มไหมคือถ้าไม่มีฝนตกเพิ่มแล้วแดดออกมาสักหน่อยนึงเนี่ยบางทีสนามอาจจะแห้งก็ได้นะครับแต่นะครับจนแล้วจนรอดตลอดสามชั่วโมงผ่านไปเนี่ยนะครับหลังจาก qualify เสร็จเนี่ยมันก็ยังคงครึ้มๆอยู่ฮะมันก็คือไม่มีแดดนะครับไม่มีฝนก็จริงแต่ก็ไม่มีแดดเลยทำให้สนามอาเซนนะครับในรอบหนึ่งทุ่มตามเวลาในบ้านเราที่จะลงสนามแข่งขันเนี่ยปรากฏว่ากึ่งเปียกกึ่งแห้งครับก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเปียกอยู่เลยฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีบางจุดนะครับที่แห้งเท่านั้นเองทีนี้การเลือกยางในการแข่งขันเนี่ยนะฮะ ทาง นักแข่งแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเขาก็จะเลือกยาง slick เพราะว่าเขามองนะฮะว่า แข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รอบเนี่ย มันก็วิ่งไปวิ่งไปนะครับเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันก็จะแห้งเองแล้วทีนี้แดดมันก็ ส่งสัญญาณนะครับว่าอาจจะมีแดด การแข่งขันมันยาวนานไงมันไม่ได้แป๊บเดียวเหมือนกับรอบ Superpole Race นะฮะ แต่นะครับด้วยความที่มันก็เปียกอยู่ในช่วงแรกนะทำให้ทีม Barni Racing นะครับตัดสินใจที่จะ เลือกยาง intermediate ให้กับนิโคลัส สเปโนลี่นะครับผู้ชนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับทำไมถึงถึงเลือกแล้วยาง intermediate เนี่ยมันคือยางอะไร ถ้ายาง slick เนี่ยก็คือยางที่ใช้สำหรับ สนามแห้ง ยางหัวโล้นนะยังไม่มีดอกนั่นนะเขาเรียกว่าเป็นยาง slick ครับ ส่วนยาง intermediate เนี่ยโอเคใครดู เอฟ วัน เขาคงจะเข้าใจได้ดีนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่ทราบก็คือมันเป็นยางที่เหมาะสำหรับพื้นสนามที่ เปียก แต่ก็ไม่เชิงว่าเปียกหนักเหมือนกับเป็นยาง rain นะครับยาง rain หรือว่ายางฝนนะนั่นก็คือใช้ขณะที่ฝนตกแบบว่าหนักมา คือวิ่งไปแข่งไปเนี่ยฝนตกไปด้วยเนี่ยอันนั้นยาง rain นะฮะ ยางอินเตอร์ก็คือ อาจจะเป็น พื้นสนามที่มีน้ำขังอยู่บ้าง เป็นครึ่งเปียกครึ่งแห้งกึ่งเปียกกึ่งแห้งอะไรประมาณนี้นะฮะ ทางทีมก็เลยตัดสินใจเอายาง intermediate มาให้นะครับสเปโนลี่เนี่ยเพียงผู้เดียวเท่านั้น เลยทำให้นะครับ ในช่วงแรกๆของการแข่งขันเนี่ยเขาออกสตาร์ท grid ที่สิบเอ็ดนะฮะ ก็พุ่งขึ้นมานำเลย พุ่งขึ้นมานำแล้วก็นี่ไหลยาวไป ผ่านไปประมาณ สี่ห้ารอบเนี่ยเขานำนักแข่ง ทุกคนไปประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วินาที อือหืออลังการมากฮะ <laughs> ผมยังไม่เคยเห็นนะฮะว่าคนไหนจะนำยาวขนาดนี้ในรายการชิงแชมป์โลกนะฮะถือว่านำยาวมากเพราะว่า ยาง slick ของนักแข่งคนอื่นเนี่ย มันยังไม่ได้แบบร้อนเต็มที่นั่นเองในส่วนหนึ่ง แล้วก็ มันวิ่งกันไปตามๆกันไปเนี่ยนะครับมันยังไม่อ่า มันยังไม่แห้งนะพื้นมันยังไม่แห้งเต็มเต็มที่เท่าไหร่แต่พอการแข่งขันนะครับวิ่งไป ประมาณ เจ็ดแปด รอบเท่าที่สังเกตนะฮะ รถตั้งยี่สิบสองคันนะวิ่งผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาเนี่ย track เริ่มแห้งฮะทุกคน พอ track เริ่มแห้งก็แน่นอนนะฮะว่าสเปนลี่เองก็ ยางเริ่มไม่ไหวเพราะว่ายาง intermediate เนี่ย ข้อดีของมันมีอย่างเดียวก็คือมันจะวิ่งในสนามที่แบบว่า อุณหภูมิต่ำความชื้นสูงนะฮะ มีน้ำขังแต่ถ้าสนามมันแห้งเมื่อไหร่ อายุการใช้งานของยางมันจะจะ drop เร็วมาก ดังนั้นยางก็เลย drop ลง drop ลงนะฮะจาก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วิในใน สี่ห้า รอบแรกครับ ไหลลงมานะครับเหลือ สิบเก้า วิเหลือไม่ถึง ยี่สิบ วินะครับ ไปไปมามาเหลือรอบการแข่งขันในรอบเอ่ออีกประมาณเจ็ดรอบจะหมดรอบที่สิบสี่นะฮะ ส่วนต่างเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งจุดเก้า วินาทีครับ เหลือแค่ หนึ่งจุดเก้า วินาที ซึ่งอันดับที่สองที่ตามมาในตอนนั้นเนี่ย ก็คือเอ่อนักแข่งหมายเลข ห้าสิบสี่ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Toprak Razgatlioglu ทุกคนมองว่า หนึ่งจุดเก้า วิเนี่ยทันแค่ไหนสำหรับผมผมคิดว่าไม่ถึงหนึ่งรอบก็ทันฮะ มันเร็วต่างกันตั้ง สามสี่ วินะฮะ คือยางมันไม่ไหวแล้ว แต่นะครับเดชะบุญ อ่าธงแดงมาช่วยชีวิตนะครับเอ่อสเปนเนอรี่เอาไว้ ก็คือในตอนนั้นมีน้ำมันเนี่ยหก น้ำมันเนี่ยร่วงหล่นไปบนพื้นสนามน่าจะประมาณ sector ท้ายๆครับ ช่วงโค้งท้ายๆนั่นแหละ อันนี้ น่าจะเป็นรถของทางหมายเลข ห้าสิบห้า ครับ อันนี้รถคอเทลลี่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นประมาณนั้นก็คือน้ำมันร่วงลงมา ก็เป็นเหตุผลด้านความปลอดภัยนะฮะ ทีนี้การแข่งขันมันก็เลยครึ่งทางแล้วมันเหลือน้อยแล้วฮะ คือ จะไป ตีธงแดงแล้วจะไป restart ใหม่เนี่ย ไม่ไม่เขาเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งนั้นนะฮะ เหตุผลก็คือถ้าตามกติกาเนี่ยมันวิ่ง มันเหลือรอบการแข่งขันอยู่อยู่น้อยคือ ยี่สิบเอ็ด รอบเนี่ยครึ่งทางของมันก็คือประมาณ สิบ รอบใช่ไหมครับ อ่า ถ้าเกิดว่ามันเหลือการแข่งขัน เอ่อ สิบ รอบขึ้นไปอย่างเงี้ยโอเคนะครับ น่าจะแบบว่าตีธงแดงแล้วก็ ให้มาทำความสะอาดสนามแล้วก็ restart ใหม่ จะเป็นแนวนั้นครับ แต่นี่มันเหลือรอบการแข่งขันอยู่แค่เจ็ดรอบเนี่ย มันถือว่าน้อยนะครับ มันเลยครึ่งทางมาแล้ว ก็เลยตัดจบไปเลย นะครับ ตัดจบไปเลย เลยทำให้ตอนนั้นสถานการณ์อันเลวร้ายของทางนิโคลัสสปินเนลลี่เนี่ยนะฮะ ก็เลยทำให้เขาคว้าชัยไปได้ในที่สุด ไม่แข่งต่อแล้ว ก็เสียดายกันไปไปตามๆกันนะฮะ นักแข่งเอง แล้วก็ทางทีมทางอะไรนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าไม่รู้ไง ตอนแรกกันเห็นโบกไม้โบกมือนักแข่ง ผมนึกว่าฝนมาอีกหรือเปล่า เพราะว่า เอ๊ะทำไมนะฮะ ถามว่าการตัดสินใจเลือกยาง intermediate เนี่ย ตัดสินใจถูกไหม ถ้าส่วนตัวผมผมว่าไม่ถูกฮะ ไม่ถูกเลยแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เรื่องของเหตุไม่คาดฝันเรื่องของธงแดงเนี่ยมันเป็นอยู่เหนือความคาดหมายฮะ จะเอามาคิดไม่ได้ อ่า แต่ถ้าไม่มีธงแดงสักอย่างเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมฮะ ผมว่าเขาน่าจะไม่มีแต้มไม่มีคะแนนฮะ แม้ว่าเขาจะเคยออกนำทั้ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วิ แต่ตั้งเจ็ดรอบการแข่งขันที่เหลืออยู่เนี่ย เผลอๆถ้าถ้ายังแข่งต่อเนี่ย ก็คืออาจจะล้มนะฮะ อาจจะล้มเพราะว่ายางมันไม่มีการยึดเกาะแล้ว ยางมันพังมันเสียไปหมดแล้วฮะ อันนี้ถ้าใครจะมองถ้าจะแทงสวนผมเนี่ยผมผมไม่ว่าอะไรนะฮะทุกคน ผมไม่ว่าฮะผมผมมองส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า คือทีมเนี่ยวางแผนไว้ไว้เสี่ยงเกินไปนะครับที่เอาอินอินเตอร์ แต่ก็เข้าใจทีมนะฮะเข้าใจในส่วนหนึ่งอยู่ แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยนะฮะก็คือ ทีมอาจจะคิดล่วงหน้าไปว่าถ้านะครับ ถ้าฝนมันตกมาล่ะ อ่า ถ้าวิ่งไปประมาณสี่รอบห้ารอบแล้วนี้ฟ้ามันครึ้มแดดมันไม่ออกก็ฝนมันตกอ่ะ ยางอินเตอร์มันก็จะดีทีฮะ อ่า แล้วถ้าเกิด หรืออาจจะวิ่งไปแล้วทีนี้ อยู่ๆ track มันไม่ได้ว่าแห้งขนาดนี้เนี่ยเออมันก็เข้าทางไง แต่นี่ก็คือคาดการผิดอย่างอย่างแรงเลยฮะก็คือนอกจากฝนจะไม่มาแล้วเนี่ยฟ้าก็เริ่มเปิดเปิดเปิดนะฮะ อ่า track ก็แห้งแห้งแห้งขึ้นไปเท่านั้นเองนะฮะทุกคนแต่ฮะ คือถ้าตัดเรื่องของชัยชนะของนิโคลัสนะครับสปิโนลี่ออกไปเนี่ย คือกล้องแทบจะไม่จับนะฮะเพราะว่ามันมันมันทิ้งห่างกันเยอะมากไงฮะกล้องแทบจะไม่จับกล้องก็จะมาจับการแข่งขันในเอ่อปกติเนี่ย ผมถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะทุกคนนะเพราะว่าทุกคนได้ต่อสู้กันโอ้โหอย่างสุดมันเร้าใจกันเลย การแข่งขันกันคู่อ่ามันคู่กี้สูสีกันมากนะครับมีการไล่แซงกันแทบจะทุกค่ายเลยครับที่โผล่ขึ้นมานะฮะตั้งแต่ช่วงแรกเลย โจนาธานเรนะครับ คว้า pole ให้กับยามาฮ่านะครับครั้งแรกในสีเสื้อของยามาฮ่าก็จริงแต่ทุกคนฮะเขาก็ออกสตาร์ทได้ไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีนักแข่งคนอื่นเนี่ยแบบกล้าได้กล้าเสียมากกว่าในช่วงแรกครับ ทำให้ช่วงแรกเนี่ย ก็คือจอห์นนี่เนี่ยรู้สึกว่าจะหายไปจากเกมประมาณคันที่ เก้าที่สิบไปนู่นนะฮะ อ่า ก็กลายเป็นสามคนนะครับที่ขึ้นมาในช่วงแรกก็คือ Toprak นะครับจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับอเล็กซ์โลจากคาวาซากิแล้วก็อังเดเอียโนเน่นะฮะรถคันเหลืองๆเนี่ย จากนั้นก็เอียโนเน่ก็คือแซง Toprak ขึ้นไปนะฮะขึ้นไปนำ Toprak ก็ร่วงลงมาแล้วก็อเล็กซ์โลของคาวาซากิก็แรงเหลือเกินนะครับโผล่ขึ้นไปแล้วก็ บี้กันไปบี้กันมาเอียโนเน่ขึ้นไปแซงได้นะฮะในที่สุด แล้วจากนั้นนะครับ ทางเอียโนเน่ก็พลาดนะครับหลุดไป Toprak เองในช่วงจังหวะที่แย่งอันดับสองอยู่กับเอียโนเน่เนี่ย ก็ไป เบียดกันนิดหน่อยนะครับเลยทำให้ Toprak เนี่ยอันดับร่วงไปถึงคันที่เจ็ดเลยฮะ จากนั้นมานะครับ Toprak ก็หลุดไปแล้วก็อังเดียล็อกคาเทลลี่ของยามาฮ่าหมายเลขห้าสิบห้าเนี่ยฮะก็ขึ้นมาในกลุ่ม มาจอยกลุ่มหัวแถวซึ่งกลุ่มหัวแถวก็จะมีอยู่ ห้าหก คันเลยทีเดียวอเล็กซ์โลเองก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ในขณะที่ Toprak เองนะฮะพอพลาดไปก็เริ่มไล่ขึ้นมาละ เริ่มไล่ขึ้นมา หลังจากนั้นมานะครับก็เป็นการสู้กันในกลุ่มหัวแถวอยู่หกคันนะครับไล่ตั้งแต่เอ็กเซลบาซานี่นะครับคาวาซากิหมายเลขสี่สิบเจ็ด อ่าแล้วก็ล็อกคาเทลลี่หมายเลขห้าสิบห้านะฮะ แล้วก็ทั้ง คาวาซากินี่มาแรงในในช่วงแรกครับทั้งอเล็กซ์โลด้วยนะฮะ หลังจากนั้นก็ วิ่งออกนำไปโดยหมายเลขยี่สิบสี่ก็คือผู้ชนะนะครับอ่าผู้ชนะนิโคลัสเนี่ยนำไปยี่สิบสี่แต้มในช่วงนั้นนะฮะเพราะว่ากล้องแทบจะไม่ไม่ไม่จับกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นมานะครับจอห์นนี่เองก็เริ่มที่จะนะครับเร็วขึ้นนะฮะเริ่มที่จะขึ้นมาจอยกลุ่มได้ก็กลุ่มก็มีเพิ่มมาแปดสิบเจ็ดเลมี่การ์เนอร์ก็เพิ่มเข้ามานะครับ Alvaro Bautista ก็เข้ามาติดกลุ่มในขณะที่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนักแข่งที่มีคะแนน สะสมนำอยู่อย่างนิโคโลโบเลกานั้นอยู่คันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่นู่นนะฮะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับสงสัยกลัวฝนกลัวน้ำหรือเปล่า นะครับ หลังจากนั้นมาก็นะฮะสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยแถว บนเนี่ยกลายเป็นเหลือแค่สองคันนะครับเหลือแค่ Alvaro Bautista กับทาง Toprak ที่ไล่แซงกระจายขึ้นมาในท้ายที่สุดนะครับบี้กันเองนะฮะก็บาติสต้าก็ออกนำกันไปนะครับออกนำแต่ Toprak ก็ขยับมาใกล้นะครับเหลืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่จุดห้า นะครับก็ไม่ถือว่าเกินนี้นะฮะบี้กันอยู่หลายรอบจนสุดท้ายนะครับทาง Toprak ก็มีโอกาสที่จะแซง แทงแชงโลบขึ้นไปนะครับพอแซงขึ้นไปได้ปุ๊บเนี่ยส่วนต่างก็อยู่ประมาณจุดสองจุดสามก็ถือว่าไม่ไกลนะฮะก็เลยทำให้นะฮะทาง Toprak เนี่ยเริ่มที่ขยับไปหน่อยนึงแต่ใครจะไปคิดนะครับว่ารอบที่สิบสี่เนี่ยกรรมการก็โบกธงแดงนะครับยุติการแข่งขันเพราะว่ามีน้ำมันหกเลยทำให้นะครับการต่อสู้ก็จบสิ้นลงไปนะฮะ ไฮไลท์ก็คงจะเป็นหมายเลขห้าสิบสี่นะครับซึ่งเรียกว่าโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในเมื่อวานนี้ ช่วงแรกนี่มาโหดเหลือเกินนะครับเพราะว่าออกตัวกันมาดีนะครับได้สู้ได้ battle กับนักแข่งโอ้นักแข่งชั้นนำหลายๆคนเนี่ยได้ดวลใส่เดี่ยวกับ Toprak กันหมดเลยนะทั้งสองคนจากคาวาซากินะครับอ่าทั้งสี่สิบเจ็ดนะครับแอ็กเซลบาสนี่แล้วก็สองสองนะครับอ่าแซมอเล็กซ์โลนะครับรวมทั้งแซมโลด้วยนะฮะแซมโลในช่วงแรกก็ดีนะครับมาร์ค วี ดี เอส หมายเลขสิบสี่รวมทั้งเอียนโนเน่ด้วยนะครับก่อนที่ จะได้มาดวลกับทาง Alvaro Bautista นะครับในช่วงท้ายๆเกมก็ถือว่ารถเนี่ยมีอาการออกมาหลายโค้งเลยทีเดียวนะฮะก็คือใส่สุดเต็มที่กลัวเหมือนกันนะว่าจะล้มเพราะว่าพื้นสนามแม้ว่ามันจะค่อยๆแห้งก็จริงนะฮะแต่มันก็เรียกว่าไม่สามารถที่จะใส่ได้เต็มเหมือนกับสนามแห้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ Toprak ก็เรียกว่าอาศัยนะครับการเบรกที่ดุดันตามสไตล์ของตัวเองนะครับแล้วก็ทางตรงนะฮะในที่นี่ก็อาจจะไม่ได้มากได้มายนักเนี่ยนะครับก็เรียกว่าดูคติช่วงที่นำนะฮะ Alvaro Bautista นำนี่ก็หนีไม่ออกเหมือนกันนะฮะหนีไม่ออกเลยล่ะ Toprak ก็ใช้จังหวะนะครับในการที่จะยกลึกในการที่จะตามติดไม่ปล่อยให้บาติสต้าเนี่ยนะครับวิ่งออกไปเกินสุดจุดสามจุดสี่นะครับแล้วก็ไล่แซงไปได้ในที่สุดแต่เกมเรายังไม่ทราบนะฮะว่าเจ็ดรอบที่เหลือนี่มันจะเป็นยังไง นะฮะเพราะว่ายางมันก็เริ่มที่จะหมดที่จะอะไรกันไปพอสมควรหรือเปล่าตรงนั้นเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นไงแต่ทุกครั้งที่เราได้เห็นบาติสต้าเนี่ยแกมักจะมีก๊อกสองก๊อกสามเสมอนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าจะปล่อยให้แข่งกันต่อไปถ้าสมมติว่าไม่มีเหตุน้ำมันหล่นเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้รวมทั้งการต่อสู้ใน กลุ่มถัดไปนะครับที่เริ่มที่จะออกห่างไปเนี่ยนะจากสองคันเนี่ยก็คือยังไม่ทราบนะครับว่าใครจะโผล่กันมาได้แต่แต่ที่ที่ฟันธงได้จริงๆก็คืออันดับหนึ่งไม่น่าจะรอดนะฮะถ้าถ้าถ้าวิ่งต่อไปนะฮะอีกตั้งเจ็ดรอบเนี่ยน่าจะได้ลุ้นกันมันนะครับในการแย่งอันดับสามโพเดียมเนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็มีโอกาสนะครับทั้งเรมี่การ์ดเนอร์ทั้งคาวาซากิทั้งสองคนนะครับอ่าถือว่าทำกันได้ดีอยู่ใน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 ตอนนั้นนะทุกคนดังนั้นคืนนี้น่าจะสุดยอดนะครับน่าจะว่ามีความมันเร้าใจกว่าเดิมแน่นอน <laughs> แต่มันก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะให้มีฝนเลยแล้วกันนะฮะคือถ้ามีฝนในบางทีอาจจะตัดจบหรือว่าอาจจะ ชุลมุนวุ่นวายเออแต่บางท่านก็บอกว่ามีหน่อยก็ดีเหมือนกันน่านะครับจะได้รู้ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของนักแข่งคนไหนของทีมไหนเนี่ยนะครับจะได้ดีกว่ากัน แต่ที่แน่นะครับเราได้เห็นความมันเร้าใจกันเมื่อวานนี้ก็การันตีว่าคืนนี้สนุกกว่าเดิมแน่นอนไว้ชมกันครับ